ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
ผ่านมามีข่าวลือที่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์ว่าเดือนธันวาคมนี้โลกจะมืดถึง 6 วัน เพราะอิทธิพลจากพายุสุริยะนะครับแม้ว่านาซาจะออกมาปฏิเสธแล้วหน่วยงานด้านดาราศาสตร์ของไทยก็อธิบายแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเกิดเป็นความตื่นตระหนก ลองฟังคำอธิบายเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งจากรายงานของคุณสาวิตรีเลิศหิรัญวณิชครับ
แม้จะเป็นเพียงเว็บไซต์ที่จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิง โดยมีข้อมูลระบุไว้ท้ายหน้าเว็บไซต์ว่า เว็บไซต์นี้เป็นเว็บที่นำข่าวที่มีอยู่จริงมาเพิ่มเนื้อหาบันเทิงในเชิงเสียดสี ซึ่งทำให้ผู้เข้าไปอ่านเนื้อหาทั้งเชื่อและไม่เชื่อ แต่การเผยแพร่ข่าวจากเว็บไซต์ Hustler ที่ว่า ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ธันวาคมนี้ โลกจะได้รับอิทธิพลจากการเกิดพายุสุริยะ ซึ่งทำให้เกิดฝุ่นและเศษซากอวกาศจำนวนมากมาบดบังแสงอาทิตย์จนทำให้โลกมืดก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อคนทั่วโลกค่ะ เนื่องจากหลังการเผยแพร่ข่าวจากเว็บไซต์ดังกล่าว ก็มีผู้คนจำนวนมากนำข้อมูลนี้มาเผยแพร่ต่อ จนกลายเป็นกระแสความตื่นตระหนกทั่วโลก
ความจริงแล้วข่าวนี้เป็นข่าวที่เรียกว่าลวงโดยที่เขาคนที่ออกข่าวเขาก็บอกว่าเขาลวงนะครับ เพราะว่ามันปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า hustler.com นะฮะ ซึ่งบนเว็บเขาก็บอกว่าไอ้สิ่งที่เขาเขียนอยู่บนเว็บเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จริงทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็มีคนนำไอ้ ข่าวนี้ไปแชร์กันต่อๆทางโซเชียลมีเดีย แล้วก็เข้าใจกันเป็นตุเป็นตาว่าตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 22 เนี่ย จะเกิดฝุ่นละอองซึ่งมาจากพายุสุริยะ แล้วก็บดบังแสงอาทิตย์ แล้วก็ทำให้โลกเราเนี่ยต้องมืดไปเป็นเวลา 6 วัน
สำหรับกระแสข่าวเรื่องพายุสุริยะเกิดขึ้นหลังจากเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศในอวกาศ ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาได้ระบุถึงการให้เฝ้าระวังการเกิดพายุสุริยะจากดวงอาทิตย์ ในระดับรุนแรงที่สุดที่อาจเกิดขึ้น และอาจส่งผลให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดใช้การไม่ได้ แต่ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ของนาซาก็ออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่า ผู้คนบนโลกจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากพายุสุริยะมากนัก เนื่องจากก่อนที่พลาสมาบางส่วนของพายุสุริยะจะเดินทางมาถึงโลก จะต้องผ่านสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งจะต้องถูกสนามแม่เหล็กเบี่ยงเบนออก ขณะที่ส่วนที่เล็ดลอดเข้ามาก็จะกระทบกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ ซึ่งเกิดปฏิกิริยาทำให้ผู้ที่อาศัยบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ได้เห็นปรากฏการณ์เรืองแสงบนท้องฟ้าที่เรียกว่าออโรรา
ถ้าเกิดดวงอาทิตย์มันมีกิจกรรมเยอะนะฮะซึ่งมันจะเกิดขึ้นทุกๆค่าประมาณ 11 ปี ก็อาจจะเกิดบางครั้งบางคราวก็จะเกิด ที่เราเรียกว่าพายุสุริยะได้ คราวนี้พายุสุริยะเนี่ยมีผลไงกับโลกก็มีหลายอย่างด้วยกันนะฮะอย่างเช่นอาจจะทำให้สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีการบิดเบี้ยวนะฮะซึ่ง เมื่อไอ้เจ้าพายุสุริยะคืออนุภาคพวกนี้เข้ามาในบรรยากาศโลกก็จะมาชนกับบรรยากาศโลกแล้วก็เกิดเป็นปรากฏการณ์อย่างเช่นออโรราหรือแสงเหนือแสงใต้นะครับบางครั้งก็เกิดการรบกวนการโทรคมนาคมที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบ้างแต่ไม่ได้มีผลอะไรต่อ ชีวิตของ สิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ
นักวิทยาศาสตร์ยังให้ข้อมูลค่ะว่า ถ้าพายุสุริยะรุนแรงจริง ก็อาจส่งผลแค่สัญญาณดาวเทียมหรือแค่ระบบไฟฟ้าขัดข้องเท่านั้น และฝุ่นหรือขยะอวกาศก็ไม่ได้ทำให้โลกมืดได้ตามที่เว็บไซต์ Hustler ระบุ สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน